กลัวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงอีไหนมึงยาเนี่ย
ตายเว้ย
อ่าเรียบร้อย
เฮ้ยไม่แงกปืนละ
ใครตายก่อนใครตายก่อน เรียบร้อย เอาหนึ่งหนึ่งกันแล้ว
เอ้ย
อ้าวต้องต่อยกันแล้วล่ะ final round เออ บอดเนี่ย
เย้ เย้ พวกเราไม่ใช่ม้า
เฮ้ยแพลตฟอร์มเรื่องเล็กลงเรื่อยๆนะเว้ย
มนุษย์
โอ้
มันนี่แขนใหญ่ยังเลยเนี่ย
เฮ้ยมันกันไอจีว่ะปืนสุ่ม
โอ้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวทำไมกู
เฮ้ยแล้วทำไมเห็นเจอ่ะ
เออทำไมเห็นมึงวะ
เอากูเล็งเลยเอากูเล็งเลยเอาเล็งเลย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 
เอาแล้ว
โอ้อ๋อคนเดียวที่มีปืนเว้ย สุ่มยิง
เจยิงไอ้เจ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มีปืนมีปืนแอบก่อนกูแอบก่อนแอบก่อนนี่
ได้อย่าไม่ไรอย่า
นี่
อยู่ที่เดียวกันนะพี่
เย็ดแม่
แม่งมันหลบทางยืน
กลัวอะไร
เอากลัวแล้วอ้าวแล้วกูได้ปืนไง
แน็กอย่านะแน็ก
อะไรคือ
ไอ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 เซนเซ
แน็กยืนนิ่งทำไมอ่ะ แน็กกูปิงเหรอ
ว้าว
ไอ้พวกกูกลัว
เกือบ
นี่
เดี๋ยวอะไร
เฮ้ย มันได้ปืนมันได้ปืนมันได้ปืน
กูอยู่ตรงกลางหน้าผา
กูอยู่นี่กูไม่ตายใช่ไหม
กูไม่ตายใช่ไหม
หมุนดิยิงดูหมุนเลี้ยวตามต่ำช้า
เหี้ยมันหลอกกูหลอกกู
อู้
ตีซี่ซี่โดนโกบ
ไอ้เหี้ยจีคอกูเลยอ้าวไม่โดน
ตายพี่
มะพร้าวได้ปืนไปแล้ว
แอบล้างมะพร้าว
เวคอนกู
เฮ้ยเจอยู่นิ่งๆเชื่อกู
ทำไมวะ
อยู่นิ่งอยู่นิ่ง
โอเค
ไม่เชื่อ
อย่าไปเชื่อมันดิมันก็หลบได้ดิวะ
ไม่โดน
ไม่โดนไม่โดนอ้าวนี่ไงไม่โดน
หัวกูเต็มเต็ม
โอ้ my god
ฆ่ากูเลย มอบ มอบตัว
เฮ้ย เฮ้ยอย่าทำอย่างนี้โอ้ my god
อ้าว
ลาก่อน
แล้วก็นัดนี้เข้าขมับเลย
นี่ไงไอ้เหี้ย
ทำไมไม่เหมือนโดนัลด์ทรัมป์วะ
เข้าเข้าขมับ
อ้าว
พวกเราไม่ใช่ม้าแข่ง
รู้สึกมันโดนหักหลังไอ้เหี้ยปืนจ่อหลังกระบาล
พวกเราคือม้าแข่ง
พวกเราคือไม้แข่ง
ตัวใหญ่
แต่ไอเฮียเนี่ยมันควยมันจักรยานอากาศเว้ยจักรยานอากาศจะยิงเข้ากูฝ่ายตรงข้ามเว้ยมึงดูไอ้สัตว์
ทีมเหรอทีมเหรอทีมเหรอ
กีฬาสี
เนี่ยดูกีฬาสี
อ๋อ
กีฬาสีพายุ นี่
หัวอะไร
นี่ไง
ยอมก่อนจะจ่ายสิบ Robux เก็บ
อ้าว โอ้ย
กูยิงคนแรก
มะพร้าวไปแล้ว โอ้โห กูตายแล้วล่ะเหี้ยเข้าคอกูเลย ต่อยกันเลยต่อยกันเลย กดกดกดมากดมา ต่อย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  เดี๋ยวกูล็อกได้กูล็อกได้เออ
มนุษย์ก็คือ
ตรงกลางยังโดนเลย
อีเฮลอยู่ตรงกลางสองคนน่ะ
โอ้โห กูโดนจ่อเลย
ยิงที่เน็ต
ไอ้ดูดิมึงทำเขาทำอะไรกัน
หมุนเล่นไอ้เหี้ยนั่นก็ดีจริง
อ้าวลงหน้าเรียบร้อยเหี้ยจ่อ
แรกตีคนแรก
จ่อหลังคอเลย หนึ่งเออ
เอาปืน
ให้กู
ปืนให้กูไอ้
เอ้ยเหี้ยเอ้ยโอ้โห อยู่หลังอยู่หลังอยู่หลัง โอ้เกือบโอ้ยเกือบเลยไม่โดน อ้าว
เหี้ยไม่อยู่ทัน
ไอ้เจไม่ปืนเจไม่ปืน
มะพร้าวได้ปืน
มะพร้าวถือปืนมะพร้าวถือปืน
ใครตรงนี้แน่นอน
ไม่มีหรอกไม่มีหรอก เออ
ตรง
ตึม แหละแหละ แอบอยู่ตรงนี้แหละแหละ
ไอ้แพรรี่ตุนปาก
ชี้หน้ากันไก่เชียร์
เดินชนไหล
โอ้ยทำไม
แล้วทำไมปืนมาอยู่กับกูอีกเนี่ย
กูไม่ได้เล่นเลยเหี้ยกูหลบอย่างเดียวกูแม่งพูดถูกกระทำของเท่เลย
อ่า
อย่าอย่าตายนะ
จะลุงยังไง
ตึง
ที่นา
อ้าวนี่ไงกูได้ปืน นี่ เอื้อ ปืนก่อนร้อยกูได้ปืนก่อนกูมีมุกเด็ด อ้าวเดี๋ยวมาไม่ได้ปืน
อะไรนะ
กูมีมุกเด็ดกูมีมุกเด็ด
เขาเริ่มใหม่เลยว่ะ โหถ้ามึงจะหมุนตีตีขนาดนี้นะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ฟอสซิลคืออะไรเนี่ย
ตีซิตี้ใส่หัวใครวะไอ้เหี้ย
พลัง
โอ้นี่ไง ไม่ เอามาตายไง เฮ้ยเฮ้ยฟอสฟิลฟอสฟิล
ไม่ไง
เอามาตาย
ไม่ไง
โอ้
อยู่หลังมึง
กูอยู่ฝั่งมือขวามึง
อยู่หลังมึง
ปืน
นี่ไง อ้าว
เฮ้ยกูขอเลเซอร์เถอะนะ
ไม่ให้เว้ย
ยิงให้ตายยิงให้ตาย สวยวะสวยมากเดี๋ยวมันจะโดดมาอีกนะเดี๋ยวพี่ปิดไอ้วะให้เฮ้ย อุ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยไฟไหม้ ไฟ ไหม้
กล้วยผาอยู่นี่แน่เลย
กล้วยผ่าอยู่นี่แน่เลยว่ะ
กล้วย
โอ้ยเหี้ยฆ่าปืนเลย
ทำไมไอ้ใส่
มึงอีกแล้วเหรอ
ต่อยกันเลยต่อยกันเลย เออ เออ เออเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูอดีตเท่าสามสิบของเว้ยเหี้ย
เฮ้ยมันเกี่ยวมันไม่เกี่ยวเหี้ยเกี่ยวเหี้ยอะไรวะ
อ๋อมึงหลับตายิงเงี้ยไป
ได้เว้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูเล่น Roblox มาตั้งสามปีกูหลับตาเดินยังถูกเลย
ลองหลับตาเล่นไหมจะโหดขึ้น
อ้าวอ้าวบ้าเฮ้ยเอาจริงเหรอ
เอาจริงเหรอวะ
จริง
ไม่เอาไม่ไม่จริง
ไม่เอาไม่เอากูไม่เอาละเอาหลับตาเอาทำได้บาจีทำบาจีทำอะไรก็ได้วะ
หนึ่งโอ้
โอ้โหนี่ไงหลับตาเดินกูยังเดินถูกเลย
กลางกระบาล
เอาไอ้เหี้ยตาย
เฮ้ยไม่ตาย
ไม่มีใครตายทั้งนั้นแหละนี่เว้ย
เนี่ยมันอยู่จุดเดียวกันแล้วก็หัน
ตายแล้วล่ะมีคนตายแล้ว
ใครก็ได้ยิงกันมาที
ไม่งั้นมันจะหูขาด
มันจะอยู่นาน
นี่
แม็กยิงมันเรา
ต่อยกันเลย พี่น้องต่อยกัน เออ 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 อย่าเหย อย่าเหย กูเล่น Roblox มาตั้งสามปีกูหลับตาเดินยังถูกเลย
เฮ้ยผู้กองหยุด
อยู่ตรงนั้นสบายดีไหม เป็นจังใดบ่ฮู้เลย อีหลาเอ้ยอ้ายคือทอดเจ้าเด้อ